โอ้ยกว่าจะหามาหอด สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน มื้อนี้แม่ปังกะ จะยกโต๊ะค่ะทุกคน ยกจากหน้าบ้านมาไว้หลังบ้าน ก็ให้ลูกได้นั่งเนาะ กะงานหนักแน่จ้ะ โต๊ะไม้สะแหม จังซี่ล่ะค่ะ ทุกท่าน ได้ผัวอายุหลายกว่าเนาะ ต้องเฮ็ดซอยกันจ้า ตามไปเบิ่งเลยค่ะ หนัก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  ปึ๊บ อ้าว หามโต๊ะมาให้ลูกไส้นั่งเล่นอยู่นี่เนาะจ้ะ หนักหนัก ลูกไส้กับร้านไส้ล่างถ้วย มาจากโรงเรียนต้องรับผิดชอบแน่เนาะล้างถ้วยซอยแม่ทุกมือเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปังนี่นะจ้า ขอบคุณค่ะ